สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกันอีกแล้วนะครับ พาคุณเข้าครัว in USA กับผมเชฟแดงนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวทำเมนูเนื้อผัดพริกไทยดำทานกันนะครับ เมนูนี้อร่อยนะครับ เนื้อเนี่ยก็จะเป็นเนื้อนุ่มๆเลยนะครับ เรามาผัดกับพริกไทยดำแล้วเนี่ยกลิ่นหอมนะครับ จะมีกลิ่นของพริกไทยดำนะครับ ทานเป็นกับข้าวเนี่ยก็อร่อยเลยนะครับเพื่อนๆ เอาละครับ เรามาดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันก่อนนะครับ จากวัตถุดิบหลักของเรานะครับ แน่นอนครับเนื้อวัวครับ แล้วก็จะมีหอมใหญ่นะครับ แล้วก็พริกหวานนะครับ สามสีเลยนะครับ แล้วก็พริกไทยอ่อนนะครับ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำปลา ผงปรุงรสหมู น้ำตาลทราย กระเทียม แล้วก็พริกไทยดำครับ ในส่วนของพริกไทยดำนะครับ ก็จะใช้ประมาณ หนึ่ง ช้อนชานะครับ เราก็จะมาโขลกให้ละเอียดนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาเนื้อวัว สองร้อย กรัมที่เราหั่นเรียบร้อยนะครับ นำมาหมักนะครับ โดยใส่พริกไทยเข้าไป พริกไทยดำนะครับ หนึ่ง ช้อนชา น้ำมันหอยกับซีอิ๊วขาวนะครับ เล็กน้อยนะครับ เพื่อเพิ่มรสชาติของตัวเนื้อนะครับ แล้วก็เราจะใส่น้ำมันงานะครับ น้ำมันงาเนี่ย หนึ่ง ช้อนชานะครับ หลังจากนั้นเราก็จะขยำเบาๆนะครับ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันแล้วทิ้งไว้หมักทิ้งไว้นะครับ ยี่สิบ นาทีนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็น้ำมันพืชเล็กน้อยนะครับ ใส่กระทะลงไปนะครับ กระเทียมสับ หนึ่ง ช้อนโต๊ะครับ ลงไปผัดให้เขาเหลืองหอมเลยนะครับ เทียมเราเหลืองหอมได้ที่นะครับ เราก็จะใส่เนื้อวัวที่เราหมักไว้เมื่อสักครู่นะครับ หมักไว้ ยี่สิบ นาทีนะครับ โดยประมาณใส่ลงไปผัดกับกระเทียมเลยครับ เราก็จะคลุกเคล้าตัวเนื้อวัวให้ทั่วนะครับ เคล้ากันให้ทั่วเลยนะครับ เมื่อเนื้อวัวเราเริ่มที่จะสุกสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สักครึ่งหนึ่งได้แล้วเนี่ย เราก็จะมาปรุงรสกันนะครับ นะครับ เนื้อวัวเราเริ่มสุกแล้วนะครับ เราก็จะมาปรุงรสกันนะครับ มีน้ำมันหอยนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วขาว หนึ่ง ช้อนชา น้ำปลาครับ ครึ่งช้อนชา แล้วเราจะตัดรสด้วยน้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนชาครับ เพิ่มรสชาติด้วยผงปรุงรสหมู ครึ่งช้อนชาครับ แล้วเราก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีนะครับ แล้วเราก็เติมน้ำเปล่าเล็กน้อยนะครับ เพื่อไม่ให้ ผักเราเนี่ยแห้งจนเกินไปนะครับ ให้มีน้ำคลุกคลิกนะครับ เพื่อนๆก็ลองชิมรสได้ตามใจชอบนะครับ เพิ่มรสได้ตามใจชอบเลยนะครับ แล้วเราก็จะใส่พริกไทยสดนะครับ หอมใหญ่พริกหวานสามสีของเราทั้งหมดลงไปผัดเลยนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะผัดไม่นานนะครับ ผัดแป๊บเดียวแล้วเราก็จะขึ้นเลยเพื่อความสวยงามของตัว พริกหวานแล้วก็ ตัว หอมใหญ่ของเรานะครับ เขย่าสองสามทีแล้วก็พอได้เลยนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาจัดลงจานพร้อมเสิร์ฟความอร่อยได้เลยนะครับเพื่อนๆ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆหอมมากครับ ก็จะหอมน้ำมันงานิดๆนะครับ แล้วก็มีกลิ่นพริกไทยนำนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เนื้อผัดพริกไทยดำของเราครับ หน้าตาน่าทานมากเลยนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ